การวิเคราะห์แบบจำลอง Raster ไปเปิดโปรแกรม ArcGIS ขึ้นมา จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Landfill ลากข้อมูลชน ELV และชนโปรลงใน Display จากนั้นทำการสร้างโฟลเดอร์ใน ArcGIS จากนั้นเปิดเครื่องมือ IDW ขึ้นมาโดยไปที่ Art Toolbox ไปที่ Raster Interpolation เอา IDW ขึ้นออกมา ที่ช่อง Input เลือกชน ELV เลือก Field เป็น ID Output Raster ให้เซฟงานตั้งชื่อเป็น DEM จากนั้นเซฟ ใส่ Output Call Size ใส่ตัวเลข 40 จากนั้นกดปุ่ม Environment เมื่อคลิกที่ปุ่ม Environment ที่ Process Texture เลือกเป็น Sum and Layer ชนโป Extent เลือกเป็น Sum and Texture Repo ที่ช่อง Raster Annotation เลือกเป็นชนโป จากนั้นกดโอเค รอโหลด จะได้ภาพดังนี้ ต่อมาเปิดเครื่องมือ Slope ช่อง Input Raster เลือก Dem ที่ช่อง Output Raster ทำการเซฟข้อมูล ตั้งชื่อว่า Slope จากนั้นเลือกเป็น Degree ช่อง Z Factor ใส่ตัวเลขเป็น 1 Z Factor ใส่ตัวเลขเป็น 1 จากนั้นกดโอเค รอโหลดค่ะ จะได้ภาพดังนี้ จากนั้นเราไปเปิดเครื่องมือ Reclassify ออกมา ช่อง Input Raster ใส่ไฟล์ Slope จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Classification จากนั้นที่ Break Value เพิ่มตัวเลขเป็น เพิ่มเป็นตัวเลข จากนั้นเพิ่มเป็นตัวเลข 5 15 30 ตามลำดับ จากนั้นกดโอเค จากนั้นที่ Reclassify Fill New Value เติมตัวเลข 3210 ตามลำดับ ที่ช่อง Output Raster ให้บันทึกงาน จากนั้นกดโอเค จะได้ผลลัพธ์ดังนี้ จากนั้นเราไปเปิดข้อมูลชนโกออกมา จากนั้นเราคลิกขวา Open Attribute Table เพื่อดูชั้นหิน จากนั้นเรามาทำการลบ Field Class ออก จากนั้นเราทำการสร้าง field ขึ้นมาใหม่ โดยตั้งชื่อว่า Class เลือกประเภทเป็น Short Integer ช่อง Name เป็น Class Field Property เป็น 2 จากนั้นกดโอเค ต่อมาคลิกที่ Get Value จากนั้นเลือกชั้นหินทรายหินปูน เชื่อมด้วย OR ตามด้วย Div T1 ตามด้วยชื่อหินใส่สูตร หินทราย หินปูน ใส่สูตรจนหมด จากนั้นกด Apply จะได้รูปดังนี้ จากนั้นเราเปิดเครื่องมือ Polygon to Raster ออกมา ที่ช่อง Input เลือกเป็นชนโก ช่อง Field เลือกเป็น Class จากนั้น Output ทำการบันทึก ที่ Class Size ใส่ตัวเลขเป็น 40 จากนั้นกดโอเค จากนั้นจะได้ภาพดังภาพ จากนั้นเปิดข้อมูลชนเทนออกมา จากนั้น เปิดเครื่องมือ Included Distance จากนั้นที่ช่อง Input เลือกชนเทน ต่อมาทำการบันทึกที่ Output เปลี่ยนตัวเลขเป็น 40 จากนั้นเลือก Element ทำการเหมือนเดิม จะได้รูปดังนี้ จากนั้นเรามาเปิดเครื่องมือ Reclassify ที่ช่อง Input เลือก Trans จากนั้นคลิกที่ Classification จากนั้น Break Value ใส่ตัวเลข 1,000 2,000 3,000 4,000 จากนั้นโอเค จากนั้นทำการบันทึกที่ช่อง Output Save จากนั้นที่ Reclassification ที่ Fill New Value เติมตัวเลข 0 1 2 3 ตามลำดับ จากนั้นจะได้ภาพดังภาพ จากนั้นเปิดข้อมูลชนวิว และเปิดเครื่องมือ Euclidean Distance ที่ช่อง Input เลือกชนวิว ต่อมาทำการบันทึกที่ช่อง Output ที่ช่อง Output Call Size ใส่ตัวเลขเป็น 40 จากนั้นกด Element ที่ Raster Energy เลือกเชิญโปร จากนั้นกดโอเค รอโหลด ได้ภาพดังนี้ จากนั้นเปิดเครื่องมือ Reclassify ขึ้นมา ที่ช่อง Input เลือก View จากนั้นคลิกที่ Classification จากนั้นที่ Break Value ใส่ตัวเลข 1,000 2,000 3,000 จากนั้นช่อง Fill Value เติมตัวเลข 0 1 2 3 ตามลำดับ ที่ Output Raster ทำการบันทึกไฟล์ จากนั้นโอเค รอโหลด จากนั้นเปิดเครื่องมือ Raster Calculator แล้วใส่สูตรดังนี้ พอใส่สูตรเสร็จ จากนั้นที่ช่อง Output Raster ทำการบันทึกไฟล์ รอโหลด จะได้ภาพดังนี้ จากนั้นไปที่ Reclassify ให้ใส่ค่าที่เราคำนวณลงไป จากนั้นที่ช่อง Input เลือกเป็น Last Reclassify Base Value เปลี่ยนเป็น 15.09 ช่องที่ 2 เปลี่ยนเป็น 22.47 ช่องที่ 3 เปลี่ยนเป็น 36 จากนั้นกดโอเค โอเค รอโหลด เมื่อโหลดเสร็จจะได้ภาพดังนี้ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ